ยท่านนายกเงินเอกลาภนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาตุมค่ะ ค่ะและท่านผู้ใหญ่ธนาวุฒิเกตแก้วท่านผู้ใหญ่หมู่สิบค่ะ ค่ะแล้วก็ในส่วนของคณะทำงานทีมงานจากชุมชนหมู่ที่สิบนะคะ ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะซึ่งถ้าชุมชนของเราไม่ร่วมด้วยช่วยกันวันนี้นะคะก็ไม่เกิดขึ้นนะคะในส่วนของบ้านหลังนี้นะคะ ซึ่งในวันนี้เองนะคะก็สืบสืบเนื่องมาจากนะคะการจัดกิจกรรม ตาตุมรัน สองพันยี่สิบสอง เดินวิ่งไปด้วยกันแบ่งปันเพื่อน้องครั้งที่หนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะซึ่งเราจัดขึ้นมาเพื่อ จัดหารายได้เข้ากองทุนช่วยเหลือเด็กและเยาวชนตำบลตาตุมของเรานะคะซึ่งรายได้ที่ จัดขึ้นเราก็ได้มอบให้กับกองทุนช่วยเหลือเด็กและเยาวชนตำบลตาตุมของเรานะคะซึ่งเราก็ได้มอบให้กับในส่วนของท่านผู้นำชุมชนของเรานะคะเพื่อได้นำมาปรับปรุงสร้างบ้านให้กับน้องในในหมู่ที่สิบนะคะชุมชนบ้านภูมินิยมของเรานะคะ ซึ่งในส่วนนี้เองนะคะ ในส่วนของท่านผู้ใหญ่ท่านนายกเองหรือในส่วนของชุมชนเองนะคะวัน ที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาได้ไปร่วมวิ่งไหมคะ ไปนะคะเป็นยังไงบ้างคะเล่าบรรยากาศในวันนั้นให้ฟังหน่อยค่ะท่านผู้ใหญ่คะ <laughs> ใช้ใช้เสียงเลยค่ะค่ะ
ก็รู้สึกดีนะครับที่ ไม่ยังไม่มีนะครับในตำบลตาตุมของเราที่มีโครงการที่จะ ช่วยเหลือผู้ยากไร้เนาะไม่ว่าจะเป็นผู้ยากไร้ไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักเรียนนะครับเป็นโครงการที่ดีที่ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาตุมนายกเงินเอกลาภเป็นตัวตั้งตัวตีในการ โครงการวิ่งเพื่อน้องนะครับเพื่อสร้างบ้านให้น้องก็ผมยินดีและเห็นด้วยนะครับแล้วก็ทีมผู้นำชุมชนไม่ว่าจะอสมก็ไปร่วมกันเยอะบรรยากาศนะครับ เป็นเป็นอย่างเป็นไปอย่างอบอุ่นนะครับเห็นหน่วยงานทุกหน่วยงานของตำบลตาตุมและ หน่วยงานในอำเภอสังขะมาร่วมกันมากมายก็ บรรยากาศสุดยอดครับพอวิ่งเสร็จก็ได้รับประทานอาหารจนอิ่มหนำสำราญก็แยกย้ายกันครับ
อ่า ค่ะและที่สำคัญเราก็ได้ระดมทุนด้วยนะคะท่านผู้ใหญ่คะค่ะและในโอกาสนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญท่านนายกนะคะได้ พูดคุยถึงบรรยากาศในวันนั้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของนโยบายของท่านในด้านการศึกษาว่า ท่านมีนโยบายด้านการศึกษาที่จะดูแลบุตรหลานของเราอย่างไรบ้างในพื้นที่ตำบลตาตุมค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ ในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลตาตุมนะครับที่ทาง หัวหน้าส่วนการศึกษานะครับเป็นหลักในการจัดกิจกรรมนะครับเพื่อ หาทุนหารายได้นะครับเข้ากองทุนนะครับช่วยเหลือ เด็กเยาวชนในตำบลตาตุมของเรานะครับในวันนั้นนะครับเป็นการจัดกิจกรรมครั้งแรกนะครับเดินวิ่งเพื่อน้องนะครับ เป็นการหารายได้นะครับก็ พี่น้องให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งนะครับโดยเฉพาะผู้นำชุมชนนะครับทุกหมู่บ้านในตำบลเรานะครับก็ให้ความร่วมมือนะครับจนสามารถ มีทุนนะครับมา แก้ปัญหาให้กับน้องที่มีปัญหาในเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับที่ ทุกท่านได้มองเห็นตรงนี้ก็เพราะว่า ทาง ชุมชนของเรานะครับให้ความร่วมมือและก็ร่วมกับฝ่ายท้องถิ่นท้องที่รวมทั้ง มูลนิธิ สุพรรณนิมิตรนะครับที่เป็นหลักอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ ช่วยในการ หางบประมาณมาสร้างบ้านให้น้องนะครับเพราะฉะนั้นเองนะครับในวันนี้นะครับผมเองต้องขอขอบคุณนะครับหน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับที่ มองเห็นความสำคัญ พี่น้องในชุมชนในตำบลเราที่ประสบปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยแล้วก็ ประสบปัญหาในเรื่องทุนการศึกษานะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลตาตุมเองก็พยายามนะครับที่จะช่วยดูแลในเรื่อง การศึกษานะครับเนื่องจากเป็นการพัฒนาที่สำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นองค์การบริหารส่วนตำบลตาตุมนะครับได้ จัดทำโครงการให้ทุนเด็กนักเรียนนะครับตั้งแต่ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้นมัธยมศึกษาตอนปลายและก็ระดับ อุดมศึกษานะครับเพราะฉะนั้นทางองค์การบริหารส่วนตำบลตาตุมของเรานะครับก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับมองเห็นความสำคัญพ่อแม่พี่น้องลูกๆหลานๆที่ประสบปัญหาในเรื่อง การเรียนในเรื่องทุนการเรียนนะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลตาตุมของเราก็ ยินดีนะครับที่จะช่วยเหลือนะครับเด็กนักเรียนที่ยากจนนะครับที่ไม่มีทุนการศึกษานะครับจนจบระดับปริญญานะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับเป็นโอกาส ที่ดีที่พวกเราชาวตำบลตาตุมได้ ช่วยเหลือนะครับเด็กที่ประสบปัญหาในเรื่องทุนการศึกษาและก็ ที่อยู่อาศัยนะครับในวันนี้ผมเองก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับมองเห็น ผู้ด้อยโอกาสที่จะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับในตำบลตาตุมของเราในวันนี้ผมเองก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ขอขอบพระคุณนะคะท่านนายกเงินเอกลาภนะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาตุมของเรานะคะซึ่งต้องบอกว่าทุกภาคส่วนนะคะในภาพรวมของชุมชนนะคะ ในภาพรวมของภาคีเครือข่ายที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะเพื่อสร้างโอกาสดีๆให้กับลูกหลานของเรานะคะในโอกาสนี้ก็ขออนุญาต เรียนท่าน ผู้ใหญ่นะคะได้เล่าถึงบรรยากาศในการสร้างบ้านหลังนี้ให้ให้ทุกท่านได้ฟังหน่อยค่ะว่ากว่าจะได้บ้านหลังนี้มาเนี่ยคือเรามีกระบวนการทำงานยังไงบ้างในส่วนของชุมชนเองนะคะค่ะเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านนายกขอบคุณฝ่ายการศึกษาองค์การบริหารส่วนตำบลตาตุมนะครับ ขบวนการนะครับขบวนการในการได้มา ในบ้านหลังนี้ก็คือ เป็นการประสานงานนะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลตาตุมกับฝ่ายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสุพรรณิมิตรนะครับให้เป็นอุปกรณ์มาในจำนวน สามหมื่น บาทนะครับ พร้อมองค์การบริหารส่วนตำบลตาตุมเป็นคนออกแบบนะครับออกแบบเพื่อจะสร้างบ้านแล้วก็กระบวนการที่สำคัญในชุมชนก็คือ เชิญพี่น้องเข้าร่วมประชุมแล้วก็ขอทั้งแรงกายแล้วก็แรงปัจจัยมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ในการสร้างก็ผมก็จะทำขอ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 พี่น้องนะครับทั้งเงินทั้งข้าวสารอาหารต่างๆนะครับแล้วพร้อมทั้งผู้ที่ประกอบอาหาร มานะครับหมู่บ้านภูมินิยมของเรามีเจ็ดคุ้มผมขอคุ้มละหนึ่งวัน นะครับแรงงานคุ้มละหนึ่งวันพร้อมด้วยแม่ครัวพร้อมด้วยปัจจัยที่จะมาช่วยวันไหนมาก็จะมาทั้งข้าวสารมาทั้งปัจจัยมาทั้งแรงงานมาทั้งผู้ประกอบอาหารในในคุ้มนั้นๆนะครับในกระบวนการในการสร้างที่สุดก็คือความมีน้ำใจและความร่วมไม้ร่วมมือของชุมชนนะครับมาทุกคุ้มนะครับคุ้มไม่ต่ำกว่าสิบ สิบคนสิบท่านนะครับที่มาไม่ว่าจะเป็นแม่ครัว ก็มาแล้วก็คนที่เป็นแรงงานก็มานะครับระยะเวลาในการสร้างนะครับ อยู่ที่ประมาณเก้าวันนะครับอยู่ที่ประมาณเก้าวันแล้วก็ ผมถามไปทาง องค์การบริหารส่วนตำบลตาตุมผมขอสร้างนอกเหนือจากแบบได้ไหมพอดูแบบแล้วมัน มันไม่น่าจะนี้นะครับเพราะว่าบางทีการเขียนแบบมาก็เขียนตามประมาณการนะครับกลัวงบประมาณไม่พอ นะครับผมเข้าเข้าใจนะครับแต่ผมก็เกินแบบเยอะอยู่นะครับเพื่อจะให้ ครอบครัวนี้ถ้าทำแล้วชุมชนผมบอกว่าในผมไม่ได้พูดเองนะครับคนในชุมชนแล้วก็พี่น้องไม่ไม่ว่าจะเป็นอสมว่าจะเป็นภาคส่วนต่างๆในชุมชนว่าถ้าทำแล้วก็ขอให้ให้ให้เขาได้อยู่แบบ ไม่ต้องกังวลใดๆนะครับ ในแบบอาจจะไม่เต็มเราก็เสริมนะครับแบบให้เต็มนะครับ ส่วนประมาณการพี่น้องบริจาคนั้นผมไม่สามารถประเมินประมาณการได้แต่ถ้าเป็นยอดเงินสดก็อยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท แล้วรวมทั้งต้นไม้แล้วทั้งข้าวสารแต่ละวันแล้วก็หมูเห็ดเป็ดไก่ต่างๆครับถ้าภาพถ้าให้ผมประมาณการไม่ไม่น่าจะต่ำกว่าแสนนะครับ ทั้งค่าร่วมบริจาคไม่ต่ำกว่าแสนนะครับเพราะว่าการการมีส่วนร่วมในตรงนี้นะครับผมต้องกราบขอบพระคุณไปยังท่านกำนันบุญสวยหลักแหลมกราบกราบขอบพระคุณไปยังท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาตุมนะครับที่เล็งเห็น ผู้ยากไร้นะครับผมขออนุญาต พูดไปถึง เจ้าของบ้านนะครับท่านก็เป็นช่างเหมือนกันนะครับแต่ ได้รับประสบอุบัติเหตุนะครับพิการไปครึ่งตัวจึงทำให้ไม่สามารถประกอบอาชีพที่จะมาช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวได้การได้มาซึ่งบ้านนะครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของ ชีวิตของครอบครัวนี้แล้วกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม
ค่ะก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่นะคะต้องบอกว่าพลังของชุมชนยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ ทุกภาคส่วนนะคะร่วมด้วยช่วยกันชุมชนร่วมด้วยช่วยกันนะคะในส่วนของท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาตุมเองนะคะท่านก็ได้ ดูแลบุตรหลานของเราในเรื่องของการศึกษาเป็นอย่างดีนะคะทั้งนี้ท่านก็ได้ตั้งงบประมาณในส่วนของทุนการศึกษาให้กับน้องๆที่มีความประสงค์ที่จะ ขอทุนการศึกษาในการเรียนต่อนะคะในระดับประถม มัธยมต้นมัธยมปลายและก็ระดับอุดมศึกษานะคะในส่วนนี้งบประมาณของอบทก็ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ใหญ่คะค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะที่ทุกท่านร่วมด้วยช่วยกันจนเกิดบ้านหลังนี้ขึ้นมานะคะเพื่อให้น้องได้มีกำลังใจมีแรงใจที่จะตั้งใจศึกษาเล่าเรียนต่อจนจบการศึกษานะคะแล้วก็สามารถ มาประกอบอาชีพดูแลครอบครัวได้ดูแลพ่อแม่ได้ในอนาคตต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ